ภาพที่เห็นอยู่นี้ไม่ใช่ในภาพยนตร์สงครามแต่อย่างใด แต่นี่คือเหตุการณ์โรงงานระเบิดเมื่อวันที่ 30 กรกฎาคมตามเวลาท้องถิ่น โรงงานนี้เป็นโรงงาน Horizon Biofuels ซึ่งผลิตเชื้อเพลิงเม็ดและที่นอนสัตว์ อยู่ที่เมืองฟรีมอนต์รัฐเนแบรสกาของสหรัฐ เหตุการณ์นี้มีผู้เสียชีวิต 3 ราย เป็นเด็ก 2 รายและผู้ใหญ่ 1 ราย ขณะที่เจ้าหน้าที่ดับเพลิงยังคงเร่งควบคุมเพลิงที่ยังไม่สงบนานเกือบ 1 วันแล้ว ส่วนสาเหตุของการเกิดโศกนาฏกรรมครั้งนี้ยังไม่สามารถระบุได้อยู่ระหว่างการสอบสวน ด้านนายกเทศมนตรีเมืองฟรีมอนต์ระบุว่ารู้สึกเจ็บปวดมากกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น ขอให้ประชาชนไม่ต้องกังวลอะไร เพราะเจ้าหน้าที่ควบคุมพื้นที่ไว้แล้ว
My heart hurts. It hurts for this situation. It's a tragedy. We pray for all the families involved. And this is a difficult situation to deal with.
ขณะที่เจ้าหน้าที่หน่วยปฏิบัติการพิเศษเนแบรสกาวันเผยว่า
Agencies, first responders, law enforcement, contractors, the Nebraska State Fire Marshal.
ตอนนี้กำลังทำงานร่วมกับ หน่วยงานท้องถิ่น หน่วยกู้ภัย เจ้าหน้าที่บังคับใช้กฎหมาย ผู้รับเหมา สำนักงานเจ้าพนักงานดับเพลิงรัฐเนแบรสกา และหน่วยงานอื่นๆอีกมากมาย ขอให้ประชาชนปฏิบัติตามแนวทางของเจ้าหน้าที่ เพราะการค้นหาร่างผู้เสียชีวิตยากลำบากมาก เนื่องจากโครงสร้างอาคารไม่มั่นคง และยังมีเพลิงไหม้อยู่ภายในอาคารหลักด้วย